ก่อนที่จะเป็นนะคะ ยกถัง น้ำ ยกถังโคก
ไอ้เป้ฉีดยา
ค่ะหนัก20 ลิตรทีนี้มันก็ แบบว่ามันเจ็บนะคะ
เหมือนเส้นพลิกไปเลย
เส้นพลิกไปเลยปวดสะโพกดังกึกเลย
ครับ มันลั่น
ที ค่ะมันลั่นทีนี้ก็ไปกายภาพ3 ครั้งแต่ไม่ดีขึ้น
ทำกายภาพ3 ครั้ง
ค่ะแต่ไม่ดีขึ้น
หลังจากที่ยกกี่วันถึงไปทำกายภาพ
ก็ยกประมาณ3 วันแต่มันไม่ดีขึ้น
ปวดมา3 วันแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ไปทำกายภาพอีก3
3 วัน
วันครับ
แล้วทีนี้มันก็ไม่ดีขึ้น ก็วันนั้นกลับจาก
ก็ยังไปเข้าสวนอยู่เนาะ
<laughs> วันนั้นก็
ยังไม่ได้เข้าใช่ไหม
กลับจากโรงพยาบาลพอดีอะค่ะ
ครับ
กลับจากโรงพยาบาลก็เดินกระเพกกระเพก
เดินยังไงพี่สาธิตเดินยังไงเดินก็ผิดได้ข่าวเขาบอกเดินขาลากอ่ะเดินยังไงครับทำเทสให้ดูหน่อยได้ไหม
ก็ มันแบบ
มันขามันลงพื้นไม่ได้
ไม่อยากค่ะไม่อยากจะไปไหนเลยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เลยค่ะ
เดินอย่างนี้เลยอ่ะจริงๆนะ
ค่ะ ไปอย่างนี้เลย
ครับ
จนใจหายเลยนะคะนึกว่าจะพิการ
โอ้โหทำกายภาพ3 วันไม่ดีขึ้นนะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ ก็เจอ
พี่สุพินกับแม่สุภาพไปหา
ค่ะไปหา
แล้วก็ไปนั่งคุยกัน
ไปนั่งคุยกันก็ให้ อะไร งาดำค่ะ
มองกล้องทางนู้นดีกว่า
ให้งาดำมาค่ะได้ทานงาดำก็นั่งคุยกันสักประมาณที่ว่านี่ค่ะ2
เพราะว่า งาดำกี่เม็ด
เมตรค่ะ
2 เม็ดนะดูนะ2 เม็ดนะ
2 เมตรก็นั่งคุยกันก็
แล้วกินอะไรอีกไหม
เบอร์รี่เอสด้วยค่ะ
มีเบอร์รี่เอสอีกซองหนึ่งนะครับ
ค่ะเบอร์รี่เอส
แล้วก็นั่งคุยกัน
ซองก็นั่งคุยกันพอก็ว่า พอถึงเวลาจะกลับเนาะ
ครับ
ก็ลุกขึ้น
กี่นาทีพอจำได้ไหมว่าใช้เวลานั่งคุยกันประมาณกี่นาที
แบบ ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละค่ะ
ครึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมงนะ
ค่ะ ครึ่งชั่วโมงก็
แล้วพอลุกขึ้น
ลุกขึ้นแบบต้อง อะไรป้าภาพก็คอยพยุงเนาะตอนแรกเห็นเดินนะคะนึกว่าจะ ไอ้ลุกขึ้นไม่ได้ ลุกขึ้นไม่ได้ก็ป้าภาพก็คอยจะพยุงทีนี้ก็
ร้อง เห็นข่าวว่าพี่ แม่สุภาพนี่ร้องเลยเพราะว่ากลัวล้มกลัวล้ม
ค่ะ ร้องเลยกลัวล้ม ตัวเองก็
ก็ร้องด้วยใช่ไหม
คิดว่า จะล้มเหมือนกันค่ะก็ลุกขึ้นได้ก็
ก็ร้องด้วย
โอ๊ยทำไม มันไม่ปวด มันไม่ปวดเลยนะคะลุกขึ้นแล้วก็
เท้าลงพื้นได้
ค่ะลงพื้นได้ไอ้ส่วน
โอ้ยขนลุก
คนส่วนใหญ่เนาะเขาก็ว่าอย่าสะบัดอย่าสะบัด
อย่าสะบัด
อย่าสะบัดขา
เอาอยากสะบัดขา
ค่ะ <laughs> เขาว่าอย่าสะบัดขามันจะเจ็บเพราะว่ามันไม่เจ็บ
อ๋อ อ๋อเราเลยสะบัด
เราก็เลยสะบัดสะบัดสะบัดค่ะ
ลองดูอ๋อ
ก็เดินกลับบ้าน
ก็ดีขึ้นเลย
น้ำตาไหลเลย
โอ้ดีใจน้ำตาตบมือให้แกดีหน่อยโอ้สุดยอด
นึกว่า พิการซะแล้ว
โอ้โหนี่คือผลลัพธ์ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงงาดำกับ BERRY S ถือว่าปาฏิหาริย์ไหม
ค่ะก็เดินมาเหมือนคนพิการคิดดูใครเห็นเขาก็ว่าโอ้ทำไม เป็นอย่างนี้เดินแบบเพกับเพมันลงได้แค่นี้แหละค่ะ
ครับ โอ้โหเห็นภาพเลย